สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map FPS นะครับ map ยิงปืนกันนะครับ เล่นเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าเกมแล้วนะครับ โอเค กดเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเกิดมาแล้วนะครับ ผมเกิดมากับปืนอะไรไม่รู้นะครับ แล้วผมก็ตายนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ โอเค ผมเกิดใหม่แล้ว ไม่ล้มไม่ล้มแล้วผมก็ยิงเขาแต่เขาไม่ตายแล้วผมก็ตายแทนนะครับ โอเค ผมเกิดมาแล้วกับปืนลูกซองเขาสั่งนะครับ ตอนนี้มีคน stealth หลังผมอยู่นะครับ ผมก็เขาจริงๆนะครับ แต่เขาไม่ตายนะครับพวกผม ยิงไม่โดนครับ ผมจะไป stealth หลังเขานะครับ แต่เขา stealth หลังผมอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็วนเรื่อยๆ เขาไม่วนแล้ว ผมเขา stealth ผมตายแทน อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมมา ตอนนี้ผมเกิดมากับปืนลูกซองแบบกลนะครับ โอ้โหผม ไม่เนี่ยคน โอเคตาย เขา stealth หลัง โอ้เขาตายแล้วผมก็ตาย โอเค ตอนนี้ผมเกิดมากับปืนอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมจะหาคน ยิงเล่นนะครับ นั่นไง นั่นไงนั่นไงผมเจอคนแล้ว เขากำลังยิงกันอยู่ ผมเห็นคนข้าง แล้วเขาจะยิงผมตาย ผมก็เลยหนี แล้วผมก็ตายโอ้ ผมตาย ผมตาย แล้วผมก็เกิดใหม่กับปืน เอ เค แล้วเขาฆ่า เขา ยิงผมโดนแล้วผมก็จะตายแล้วผมก็ตายจริง แล้วผมก็เกิดใหม่ที่เดิม แต่ผมได้ปืน sniper แต่ผมยิงไม่โดนสักนัด โอเคเขาตายแล้ว ตอนนี้เลือดผมยังเต็มอยู่ เพราะผมไม่โดนยิงไง โอเคตอนนี้ผมเห็นคนนะครับผมจะยิงคน ยิง เลโก้โง่ๆนะครับแต่ผมยิงไม่โดน เขาลูกเก่งมากครับผมก็ แล้วเขาก็ตาย ในชีวิตจริง อ่ะล้อเล่นนะ โอเคตอนนี้ผมกำลัง เอิมอ๋อมันยิงเล่นอยู่นะครับเป็น sniper ยิงแรงจนคนโอเคตอนนี้ เขาไม่ยอมตายเขากระโดดรัวๆเลยนะครับ นี่ผมยิงไม่โดนนะครับตอนนี้ผมจะตายแล้วผมตายจริงด้วย โอเคตอนนี้ผมเกิดมากับปืนฟ้า โอเคตอนนี้ผม หาคนเหมือนเดิมแต่ผม กำลังยิงปืน ยิงเขาไม่โดน โอ้โห ยิงแรงมากนี่ไงเหรอครับ โอเคผมกำลังหนี ผมกำลังหนีอยู่ ผมจะตายผมจะตาย ผมจะตายแล้วผมจะตาย ผมจะตายแล้ว เฮ้ยผมเห็นมนุษย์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 อ่าแล้วผมก็ตาย โอเค ผมได้ผมเกิดมากับปืนอะไรไม่รู้อีกเช่นเคย เกมแหลกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตอนนี้เรากำลังหาคนเอ๊ะเนี่ยคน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  ผมยิงไม่โดนเขามีลูกศรที่แรงมาก หนีก่อนสเตลเขาข้างหลัง ใช่เขาหนีไปแล้ว โอเคตอนนี้ผมหาคนเดิม ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คน โอเคเขาตายแล้ว แล้วผมก็จะตายเหมือนกัน ผมได้ยินเสียงคนตายที่ไม่ใช่ผม เอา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  ตายแล้ว ผมจะตายผมจะตาย ผมจะตายตายจริงด้วย เอาใหม่นะครับเอาผมเขาขึ้นมาได้ ผมขึ้นมาตาย เพื่อนผมรั่วเลย โอเค ผม เล่นเกมยิงปืนผมกระโดดเป็นออบบี้เลย ผมได้ยิน ไม่อยากจะยิง เคเคเค แสบตา จนมุม หนีก่อนดีกว่าปืนก็ ปืนไม่แรงเลย เขา ผมยิงเขาไม่ตาย ปืนผมไม่แรง ไม่ตายไม่ตาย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  ตายผมตาย โอเคผมมากับผมเกิดมากับปืนอูซี่นะครับ โคตรแรงเลยโคตรแรงเลย โคตรแรงโคตรอันตราย คนนี้คนนี้ คนที่หลังเลย แล้วผมก็ตาย อีกแล้ว โอเคผมได้ปืนแรง คนนี้คนเดิมคนเนียนตามตายหมด คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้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 ฆ่าไหม โอเค โอเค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  ปืนนี้แรงมากปืนนี้แรงมากโอเคเก่ง อ่ะเขาออกเกมไปก่อน จุ๊บจุ๊บกระโดดออบบี้ฮึบ กระโดดออบบี้ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค คนคน คนคน คนโคตรอันตราย หนีก่อน หนีก่อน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  โอเคผมเห็นเขาอยู่ตรงนั้น เอ้ยนั่นไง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  ตาย โอ้โห ก็เยอะ ตาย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 หมดตายหมด ตายตายตายพอเราตายตายตาย ไม่จะตาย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 เลยตาย เฮ้ยเฮ้ย เกิด เกิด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  เกิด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  แต่ว่าไม่ถึงหรอก โอ้ตายแล้ว โอเค ผมพอกับแบบนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากให้มี อี พี สอง คอมเมนต์มา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ